สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ ผลครับงัวแล่นแข่งกับรถครับ <laughs> งัวตื่นพี่น้องเอ้ย มันเสียขาดหรอบ่น้อ ไปแล้ว ครับผมอัดเฟืองคือเขาครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กับเป็นกำลังใจให้ช่องน้ำครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันน้ำครับผม วันนี้ก็อัดเฟืองคือเขาครับ เฟืองหน้าปีครับผม มันจะไปจะเผาทานหยังบนบนนี่ครับผมบ่ได้ให้งัวหรอกครับมันดำแห้งละ นี่ครับผม นี่ครับ อยู่กับกับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าครับผมนี่ครับ นี่ครับเรื่องพี่น้อง ครับตรงไฮ่ตรงหน้าครับพี่น้องในบ้านเบิ้นนี่นี่ครับกำลังดื้อครับ เฮ็ดบ้านใหม่ไว้จ้าครับ นี่ครับ ออกข้าง นี่ครับ นี่ครับ แรงดีบ่มีตกครับพี่น้อง นี่ครับ เรื่องการทำงานครับ เอาโค้ง เยี่ยวโค้ง นี่ครับ ก่อนสิบบาทที่เราครับพี่น้อง โซนทางผมตะกี้สิบสองครับยานี้ลดลงเหลือสิบบาทครับพี่น้อง <coughs> มันแพงโพดหรือว่าถือโพดบ่ฮู้กันครับ <laughs> น้ำมันก็มีแต่แพงเอาแพงเอาพี่น้องเลย มือก็สิสั่นๆจักหน่อยนะครับเด้อบ่มีไม้กันสั่นครับผม ครับ แม่แล่นหนีแล้วลูกจังซี่ครับผม <coughs> งัว <coughs> ครับ ติดครับติด